สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับวันนี้เรามาพบกับ 7 สถิติห่วยๆของโนบิตะที่พวกคุณอาจจะยังไม่รู้ เรามารับชมกันดีกว่านะครับว่าจะมีสถิติไหนที่คุณเนี่ยรู้แล้วบ้างหรือเปล่า เริ่มที่เรื่องที่ 1 โนบิตะยืมของวิเศษของโดราเอมอนทั้งหมด 1,178 ครั้งสำหรับเด็กแว่นเรียนห่วยแตกเพื่อนๆเนี่ยต่างรุมแกล้งเขานะครับสิ่งเดียวที่เขามีดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือมีชิซุกะเป็นเมียในอนาคต แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะมันยังมีโดราเอมอนนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ห่วยแตกแบบนี้แต่สามารถมีโดราเอมอนที่มีของวิเศษในการช่วยเหลือเขาได้ทุกสถานการณ์ เพื่อนรักโดราเอมอน มาที่เรื่องที่ 2 โนบิตะทำของวิเศษของโดราเอมอนพังไปทั้งหมด 578 ครั้ง จากจำนวนการยืมของวิเศษจากโดราเอมอนทั้งหมด 1,178 ครั้ง คุณรู้หรือไม่ล่ะครับว่าโนบิตะเนี่ยทำของวิเศษของโดราเอมอนพังไปทั้งหมดถึง 578 ครั้งด้วยกัน ซึ่งถ้านับตามสถิติแล้วก็คือโนบิตะนะครับทำของวิเศษของโดราเอมอนพังไปเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับด้วยความที่ว่าโนบิตะนะครับเป็นคนห่วยแตกไม่ค่อยระมัดระวังอะไรสักอย่างเลยนะครับจึงทำให้ของวิเศษของโดราเอมอนถึงแม้จะดีแค่ไหนนะครับแต่มันก็มักจะพังคามือของโนบิตะมาแล้วเนี่ยจำนวนนับไม่ถ้วนเลยแหละครับมาต่อที่เรื่องที่ 3 โนบิตะเปิดกระโปรงของชิซุกะไปแล้วทั้งหมด 122 ครั้ง พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งมณี8เด้งนะสำหรับสิ่งที่โนบิตะทำไว้นะครับกับชิซุกะเป็นอะไรที่แบบโอ้โห เอ็งทำขนาดนี้เลยเหรอ ภาพจำนะฮะที่เราได้เห็นโนบิตะเนี่ยเปิดกระโปรงของชิซุกะมันนับไม่ถ้วนเลยนั่นแหละครับแต่รู้หรือไม่แหละครับด้วยยอดจำนวนถึง 122 ครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเยอะมากๆเลยกับการที่โนบิตะนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งก็อาจจะเผลอบ้างแต่บางครั้งก็มีจงใจนะครับในการเปิดกระโปรงชิซุกะแต่ถ้า 122 ครั้งแล้วก็นะฮะถ้าพ่อแม่เขารู้ขึ้นมานี่โนบิตะเองตายแน่นอน ต่อด้วยเรื่องที่ 4 โนบิตะแอบดูชิซุกะอาบน้ำมาแล้วทั้งหมด 627 ครั้ง นี่เองสาบานนะว่าเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจดูจริงๆสำหรับการที่โนบิตะแอบดูชิซุกะอาบน้ำเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่แบบว่าเป็นสิ่งประจำเรื่องสำหรับโดราเอมอนเลยก็ว่าได้เพราะเราเนี่ยเห็นบ่อยมากๆกับฉากที่ชิซุกะนะครับอาบน้ำอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นตอนนะครับที่โนบิตะเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับในการที่ไปแอบดูจริงหรอ ด้วยความที่ว่าโนบิตะนะครับเป็นคนที่ชอบชิซุกะมาอย่างยาวนานนะครับจึงทำให้เวลาเขานึกถึงชิซุกะเมื่อใดนะครับเขาเนี่ยก็มักจะไปหาเลยนะครับโดยใช้ประตูเนี่ยไปที่ไหนก็ได้นะครับของโดราเอมอนนี่แหละในการไปหา และก็มักจะไปเจอนะครับชิซุกะที่กำลังอาบน้ำอยู่เผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าชิซุกะนะครับเธอเป็นคนที่ชอบอาบน้ำมากๆนะครับจึงทำให้โนบิตะไปพบเห็นนะครับชิซุกะที่กำลังอาบน้ำอยู่ตลอดเวลา มาต่อที่เรื่องที่ 5 โนบิตะขโมยเงินแม่มาแล้วทั้งหมด 12 ครั้ง เราข้ามเรื่องเกี่ยวกับชิซุกะมาบ้างนะครับแล้วมาดูความเลวนะครับเรียกว่าเลวดีเปล่าเอาเป็นว่าจริงๆไม่ต้องเลวหรอกเพราะว่ามันจะกระทบผมนะครับเพราะว่าเด็กๆผมก็เคยขโมยตังค์แม่นะครับแต่ว่าโนบิตะนะครับเขาขโมยเงินแม่นะครับมาทั้งหมดแล้ว 12 ครั้งด้วยกัน คือถ้าเรานับตามจำนวนเนี่ยมันอาจจะดูเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณลองคิดดีๆนะครับว่าด้วยจำนวนตอนของโดราเอมอนเนี่ยที่มีมากตอนเหลือเกินนะครับกับการขโมยแค่ 12 ครั้งมันก็น่าจะนับได้ว่าน้อยนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนึงนะครับการขโมยเงินแม่ 12 ครั้งนะครับซึ่งโนบิตะขโมยเงินแม่ไปเนี่ยทั้ง 12 ครั้งเลยเนี่ยก็ใช่ว่าจะเป็นการทำเรื่องไม่ดีนะครับก็ถือว่าผมแถให้เลยนะโนบิตะต่อด้วยเรื่องที่ 6 โนบิตะหนีออกจากบ้านมาแล้วทั้งหมด 14 ครั้งด้วยกัน ด้วยความห่วยของโนบิตะนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรียนบ้าง หรือการประพฤติตัวของโนบิตะนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยมักจะทะเลาะกับแม่เขาอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้นะครับโนบิตะบางครั้งเขาก็รู้สึกน้อยใจนะครับกับการที่เขาเนี่ยถูกแม่ดุแม่ด่าจึงทำให้เขาต้องการที่จะหนีออกจากบ้านเพื่อไปใช้ชีวิตด้วยตนเองโอ้โหความคิดเองนี่มันดีเสียเหลือเกินนะโนบิตะและเขาก็หนีไปนะครับซึ่งเขาหนีไปทั้งหมดแล้ว 14 ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละครั้งที่หนีไปเนี่ยแต่ละครั้งนะครับเขาก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านอยู่เหมือนเดิมอย่างที่เราเห็นนั่นแหละฮะมาที่เรื่องที่ 7 กันต่อเลยโนบิตะนะครับใช้ของวิเศษในการจีบชิซุกะทั้งหมดมาแล้วนะครับ542 ครั้งเรียกได้ว่าความพยายามดีเลิศประเสริฐศรีนะครับไม่เหมือนกับเช่นตอนที่เรียนหนังสือนะครับสำหรับโนบิตะเลยสำหรับการพยายามของเขาที่จะจีบชิซุกะนะครับซึ่งเขาใช้ของวิเศษไปแล้วทั้งหมด 542 ครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เหลวเป๋วใช่ไหมครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าของวิเศษของโดราเอมอนก็ได้ จึงทำให้นะครับในปัจจุบันนะครับหมายถึงโลกอนาคตนะโนบิตะจึงได้แต่งงานกับชิซุกะตามความฝันของเขาในวัยเด็กก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 สถิตินะครับที่โนบิตะเนี่ยได้ทำไว้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสถิติที่เราควรรู้หรือเปล่าอ่ะก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่เป็นอันว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่โนบิตะทำนะครับพวกเราเคยเห็นกันมาแล้วอย่างแน่นอน ก็เหมือนเดิมนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับในการทำคลิปเหล่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆไปแล้วครับ